สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องอ้ายแมนเนาะ ก็จะทำการ บอกเคล็ดลับอะไรกันไปวันๆนะครับเนาะ เคล็ดลับละนิดละหน่อยนะครับ จากการ เราได้ประสบ การทำเองเนาะทำเองแล้วก็สังเกตเองนะครับ ก็ไม่ได้มีความรู้มาจากที่ไหนนะ ก็คือว่า เราทำเราสังเกตแล้วก็ก็เลยเรียนรู้มาเนาะ เรียนรู้กับ กับไอ้พืชผักของเรานี่แหละครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ นี่ก็เป็นผักสลัดเนาะผักสลัดที่เอาไปทำเมี่ยงปลาเผานะครับ เมี่ยงปลาเผาหรือว่าใส่กับขนม สาคูอะไรต่างๆที่เขาทำกันเนาะสาคูไส้หวานสาคูไส้เค็มอะไรเนี่ยจะต้องใช้พวกนี้เนาะ หรือไม่ก็ไปทำพวกผัดเอ่อพวกที่ว่าสลัดโรสหรืออะไรต่างๆนี่ครับนี่เป็นสลัดเขียวนะครับเนาะ สลัดเขียวครับอันนี้เป็น อ่าอันนี้ก็จะเป็นสลัดแดงนะครับ นู่นเนาะสลัดแดง อ่าวันนี้ก็จะมาตัดเนาะมาตัดผักกันครับตัดผักสลัด ก็ที่จริงก็ตัดไปหลายหลายอันแล้วเพิ่งคิดได้เนาะว่าจะ บอกเคล็ดลับนี้กับเพื่อนๆยังไงครับเนาะ ก็คือเราเห็นเป็นผักสลัดอย่างนี้เนาะมันก็กำลังสวยเลยครับเราก็คิดว่ามันน่าจะใช้ได้หมดแล้วเนาะ ได้หมดแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เนาะก็ผมก็เลือกไปนู่นก็เต็มที่หมดละ เอ่อมันก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้มันก็ยังยังอ่อนไปหน่อยนะครับเนาะเนี่ย อันนี้ยังอ่อนไปหน่อย ถ้าจะให้ดีก็น่าอีกสักสองวันนะครับ เคล็ดลับตรงที่ผมดูเนาะที่ผมดูก็จะสังเกตตรงยอดนี่ครับตรงยอดเนี่ยเนี่ย เนี่ย มันจะดันขึ้นมาเนาะ ยอดตรงนี้จะดันขึ้นมาครับ คือตรงนี้มันคือยอดมันมันลึกลงไปอยู่นะครับลึกลงไปอยู่ก็ยังยังไม่ตัดตรงนี้นะครับ มันจะดันยอดขึ้นมาเนาะ ยอดมันจะดันขึ้นมายอดอ่อนๆมันจะดันขึ้นมานะครับมันจะ พร้อมแล้วอันนั้นเนาะ นี่นี่นี่พี่น้องอันนี้นี่ใกล้เคียงนะครับเนี่ยเนี่ย ยอดยอดใบอ่อนเนี่ยดันขึ้นมาสูงแล้วครับนี่ เนี่ย อันนี้ใกล้แล้วครับเนี่ยถ้าตัดก็ตัดได้แล้วเนาะเนี่ยยอดตรงนี้ ดันขึ้นมาสูงแล้วครับ แต่อย่างอย่างมันลึกลงไปอยู่อย่างนี้ยังยังไม่ตัดนะครับ แต่อันนี้ดันดันขึ้นมาสูงแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพร้อมแล้วนี่นะนี่พร้อมแล้วครับเนี่ย พี่น้องนี่พร้อมแล้ว มันจะเหมือนคล้ายๆกับเป็นแกนใจกลางมันดันขึ้นมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ ลองตัดให้พี่น้องดูเนาะ ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ผมก็มีดแหย่ครับเลยละนี่ นี่ครับพี่น้อง ก็พร้อมแล้วครับเนี่ยสำหรับเมี่ยงปลาเผาเนาะ โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็มาบอกเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับ จากช่อง อ้ายแมน V2 Channel นะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมกันจนจบคลิปนะครับผมแล้วมาเอาเคล็ดลับไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากแล้วก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม